ทุกคนดูนี่ก่อน ไปไปโอดิโอของเราเดินแบบจ้า คนเยอะมาก เป็นการเดินแบบครั้งแรกของน้องเราทุกคนดูสิ สวยเท่ ถามว่าหล่อไหมสำหรับบุ๋มอะไม่แล้วแต่มุมมองเนาะแล้วแต่มุมมอง แต่บุ๋มว่าเท่มาก คือแบบ แล้วใดๆแม่เบนไปดูด้วยนะทุกคน แม่เบนมาดูน้องด้วย มาเชียร์ให้กำลังใจลูก ดูคนก่อนค่ะ เสียงกรี๊ดเนี่ยแบบ เสียงกรี๊ดกระหึ่มเลย ปายสวยมาก น่ารักมาก น่ารักที่สุดคือเนาะด้วยสายตาเราไง ดูคนสิทุกคน เห็นแล้วขนลุกอะเท่มากค่ะคุณขา ดูก่อนดูก่อนจ้า นี่อุ๊ยปลื้มใจแทนน้องมาถึงตรงนี้ได้ยังไงไม่รู้เนาะคือแบบที่สุดของที่สุดอะอันนี้ให้ดูมุมสูงนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดมาให้ดูพี่ๆที่อยู่หน้างานเนาะมาให้ทุกคนดู น่ารักมาก
หล่อมากปายหล่อมาก หล่อมาก หล่อมาก หล่อสุด
ไปไป
หล่อ
ตอนนี้เหรอ
ไปแล้วลูกไม่ทันแล้ว
เรียกไม่ได้หันไม่ทัน
น้องบอส
บอสอ๋อบอสนั่นไงนี่ไง ไงขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว เธออย่าลืมถ่ายค้อนให้หลานด้วยนะ
หล่อเลยว่ะ ตาย